เอาละครับ มาดูกันครับ หมากับแมงบ้ง หมาจะทำอะไรแมงบ้งนะครับ แมงบ้งตัว นอนอยู่ตรงนั้นนะครับ จัดการเลยสิงโต ลุย ยึกนั่นนะ ดมดมดม ดึก เฮ้ย เฮ้ย มันดีดมันดีดแมงบ้งดีด เห็นไหม เอา เฮ้ย เป็นไงสิงโต เป็นยังไงเอ้ยเอ้ยดีดดีดแมงบ้งดีดดีด แมงบ้งดีดเอา ดุกดิกดุกดิกกัดดังซะเนาะ เอา ยังล่ะสิงโต เคยเห็นบ่ กินว่าอะไรได้น่ะ ขวดขวดเอาขวด เฮ้ย มึงจะบังจอไหมล่ะ มึงก็เข้าไปทางข้างเอ้ยมาบังจอไหมเนาะ ใช่ล่ะ เฮ้ยคาบไปแล้วติ เอา โอ้ยนำไปว่าได้พี่น้อง <laughs> คนไทย คนไทยนั่งรถ เอาซ้ำนั่นละ หมากับแมงบ้งนะครับ